อ่ะโอเคก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็วันนี้อยู่ในเกมของ Minecraft อีกแล้วนะครับ ก็ part นี้จะมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ คิดไม่ออกแล้วตั้งแต่หลงมาจากบ้านหลังแรกนะ นะฮะเดี๋ยวผมว่าเราจะไปทำ เอ่อ ไปตามหา Obsidian กันดีกว่านะ แล้วก็ไปนรกดีกว่า ดีนะที่ผมยังไปเจอ diamond จากบ้าน เอ็ม บี ซี เจอจากหมู่บ้านวิลเลเจอร์นะ แล้วก็โดมาแล้วทำ diamond pickaxe นะฮะ เดี๋ยวขอนอนกันก่อนนะมันมืดแล้ว โอเคนะครับ บ้านใหม่รู้สึกว่ามันจะโอเคกว่าบ้านเก่าเยอะเลยนะ บ้านเก่าแบบมันเหลี่ยมๆ แต่นี่ก็ยังดูแบบมี มุมเว้ามุมอะไรถึงแม้จะไม่สมส่วนก็ตามนะฮะ เออ ไปไปไปโอ้ยอ่า โอ้โห เพียบเลย ม็อบเพียบเลยจ้า เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเปลี่ยนเส้นทาง เออเป็นตรงนี้แทนละกันนะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ อย่าอย่า มาดิ ซอมบี้ โอ้ creeper มาไม่เอาไม่เอา โอ้โห อะไรมันจะน่ากลัวปาร์ตนี้ โอ้โนหมด ทำไงดี แป๊บนึงจ้า เดี๋ยว เดี๋ยวฮิวก่อน สาบานถ้ากูมีเหล็กเยอะมากมาย กูจะ craft ชุด เออ นั่นแหละแตก ไปเลย โอ้ย อีเขียวสองตัว เออ นั่นแหละ อือหือ เออ นั่นแหละ ค่อยๆมา ค่อยๆมา ซ้ายไม่มีเนาะ ขวาไม่มี ระเบิดปึ้ม เออ นั่นแหละ โอ้ย รอดแล้วกู หืม โอ้ my god โอ้ นี่ก็อีเขียวอีกตัวหนึ่ง โอเค ขอสำรวจก่อนนะจ๊ะ โอ้ย อีเขียว อีเขียว เฮ้ยอะอืม โอ้โห อีเขียวเยอะจัดพวกนี้ เฮ้ย ทำไมมันเป็นที่โล่งๆแบบนั้น มีอะไรแล้วเนี่ยอุ้ย โอ้โหย เดี๋ยวก่อนนะ ข้างบนรู้สึกว่าจะมี มีประเด็นด้วย โอ้โห ตอนเนี้ย เออ เดี๋ยววางก่อนเพื่อความสว่างและความสบายใจ เฮ้ย ข้างล่างมันมีแสง อ๋อ เราเคยผ่านไปแล้วเหรอ ไม่รู้ว่าเนี่ย อ่า ถ้าได้ยินเสียงอะไรก็ขออภัยกันด้วยนะ ข้างบ้านอะไรกันไม่รู้ โอ้โห แถวนี้ เอากระตุกกระตุกกระตุก อ้าว แบบนี้ อ้าว มีเหล็กจ้า กระตุกแล้วมีเหล็ก ล่วงไปแล้วจ้า ทางทำทางลงแป๊บหนึ่ง ทำทางลงแป๊บ อ่ะ โอเค เฮ้ย มีลาวา โอ้โห งั้นแบบนี้เราก็ทำ obsidian ไว้ละ เดี๋ยววางก่อน อ้าว จู่ๆหินก็ลอย โอ้ นี่มันเลวีนชัดๆ ฮะ ทองเหรอ อ๋อ มีทองด้วย โอเค แต่เรามาหา obsidian เราไม่ได้มาหาทองนะ โอ้ นี่ก็ เฮ้ย อย่ามีอะไรมาซอยกู โอ้ย ตกใจควัน เกมไหมครับ ใครบอกเป็นเกมไม่น่ากลัววะ โอ้ย เจอไอ้เขียวอีกแล้ว อีเขียว อ้าว ไปไหนละ ออกมานี่อีเขียว ปึ๊บ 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 อ่า เดี๋ยวเดี๋ยว กินก่อน หิวไว้ก่อน หิวไว้ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวขอปักทอชก่อนในเพื่อความสว่างและสบายใจ อ่า เอายังมี เวลา เวลานี้ไก่ยังขันอยู่แล้วนี่ อ่ะ โอเค เท่านี้เราก็ ปลอดภัยหรือเปล่า มั้งนะ ในนี้เราอยู่ที่ เอ่อ สิบเก้านะ สิบสาม มีไดมอนด์หรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิด โอ้ย อะไรอะ กระดูก ตัวกระดูกแบบนั้นอะ เออ ตรงไหนมีลาวานะ ข้างล่างนี่ใช่ไหม โอเค เราเจอที่ทำเลละ เหยาะเลย แซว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 ทุนไปแล้ว อ่ะเดี๋ยวขอวางบล็อกก่อนนะ ไม่วางบล็อก ไม่ใช่วางน้ำ โอ้โห ลงไปเลย ลงไปเลย มาจากไหนกันวะเนี่ย มาจากไหนกันวะ ทำไมเมื่อกี้เราไม่เห็นเจอ โอเค เฮ้ย redstone redstone ลงลาวาไปแล้ว ช่างมันไม่เป็นไร โอ้ย ยังมีตัวอะไรมาตบแล้วนะ เออเออเออนั่นไง นั่นไง พูดอย่าไม่ตันขัดคำเลย อย่าไม่ตันขัดคำเลย ไปไกลๆเลย ไปลงลาวาไป เออ นั่นแหละ โอ้ยใจหายใจคว่ำโอ้ย ฮิวก่อน ฮิวก่อน อ่ะ เดี๋ยวขอขุด มาเมาะ มาเมาะ จะมาอีกแล้ว เอาลงไปแล้ว ไอ้อย่างวะ เอาลงไปเฉยเลย ก็มันจะขุดได้มันนานนะรู้ไหม ต้องขุดไปตัวแล้วก็ อันนี้ไปตัว ขุดแล้วก็เดินหน้า นี่ได้แล้วหนึ่งบล็อก อย่าประมาท เทน้ำก่อน โอเค เดี๋ยว ขอตัดไปตอนที่ขุดใกล้จะหมดเลยกันนะ เพราะว่าตอนนี้มันนานมากนะครับ โอเคเนาะ โอเค เดี๋ยวตัดไปตอนที่อันนี้เลยแล้วกันนะ โอเคนะครับ เราก็ขุด obsidian ได้สิบก้อนที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใช้เวลานานอยู่นะ เดี๋ยวเราเอาลาวาไปด้วยแล้ว ว่าแต่ทางกลับอยู่ตรงไหนนะ ลืมไปแล้ว อ่า ตรงนี้วางบล็อกไว้ เราจะได้ขึ้นได้นะครับ โอเค อืม โหตรงนี้หนึ่งบล็อก หนึ่งบล็อก โอเค ตรงนี้ก็ได้ อ่ะ เดี๋ยวเรากลับบ้านกัน ป้าบ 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 วิ่ง เอ่อ โอ้ ทางนี้ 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 หรือเปล่า ไม่ใช่ ทางไหนทางนี้ เออ ป้าบ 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 เออ ใช่เหรอวะ มันใช่เหรอวะ อ้าว มันใช่เหรอ เรามาจากข้างบนนี่ เออ เมื่อกี้จำได้ผมมาเดินแล้วมาเจอแบบ แบบตรงนี้ฉากนี้ เออ อืม วาง วางก่อน อ่ะ ทางตัน ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว อ่า ขอกินแป๊บหนึ่ง โอเค เดี๋ยวเราเอาเหล็กไปด้วยนะครับ เอาไปเยอะเลยนะ เหล็กตอนนี้มี สี่สิบสอง โอ้ กับหนึ่งชุดละ เดี๋ยวเราก็ทำเกาะเหล็กได้ละนะฮะทุกคน เอาโคไปด้วยนะ เพื่อเวลาเราแบบ ใช้ลาวาหมดเงี้ย เดี๋ยวเราค่อยเอาถ่านไปเผาต่อนะฮะ โอเค อืม ทางกลับ ทางกลับเราอยู่ไหน อันนี้เราจำได้เป็นทาง โอ้ยยา ล่วงมาแล้ว ช่างมัน อืม อ่ะ ทางนี้หรือเปล่า มันก็ทางที่เรามาเมื่อกี้แหละเนาะ ข้างบนเหรอ ใช่เหรอ ชื่อ โอ้โห สปาวซอมบี้ โอ้ย สปาวซอมบี้ ก็ว่าทำไมมันซอมบี้มันเยอะจัด เรามาจากข้างบน เราต้องทำไงก็ได้ให้เรากลับไปข้างบน มันมันก็ตันไงเมื่อกี้อ่ะ ไม่ใช่ทางนี้ สปาวซอมบี้ทุกคน โอ้โห ว่าชั้นตรงกลางนี่ ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ เจ๊เอ๋สวัสดี ไปดีกว่า ไปแล้ว ไม่ต้องมา ไม่ต้องตามมา ไม่ต้องตามมา ลงไป ลงไป อย่ามา อย่าตามเรามา โอ้ย อุ้ย ตกใจ ไป ลงไป โอ้โห มาเรื่อยๆเลยเว้ย มาเรื่อยๆเลยเว้ย เออ นั่นแหละ ตกลงไป บ๊ายบาย ตายซะ เสียวเดินเดินอยู่ตกดังโพะมาตายหาเลยไม่เอานะ เอิมทุกคนหลงครับ ผมหลงตอนนี้ เอ่อ ทาง ทาง นี่มันทางตันเนาะ เออ เราต้อง หรือว่าเราจะขุดขึ้นดิ ถ้าขุดขึ้น เรากลัวว่าเราจะ ไม่ใช่ไปโผล่ที่ไม่ใช่บ้านนะดิ อุ้ย ข้างล่างนี่มี skeleton ด้วย ก็ว่า ไอเดี๋ยวจะจามเฉยเลย เฮ้ย เฮ้ย โอเค เราเจอทางกลับของเราแล้ว มั่งนะ ใช่หรือเปล่า ใช่ทางกลับของเราไหม ทางตันจ้า โอเค เอ่อ เดี๋ยวเราจะตรงมาทางนี้ ครั้งหน้าถ้ามาคนเดียวเราจะปักป้ายไว้ดีกว่าเนาะ ทำป้ายไว้ อ่า ตรงนี้เรายังไม่ได้เคลียร์เลยนะ โอ้ย อือหือ ซอยกูละ ชึบชึบชึบเพนแล้วจ้า อย่ามายุ่งกับกู ไปแล้ว อ่า ทางนี้ ทางนี้ นั่นไง เราเจอบ้านเราแล้ว โอ้โห คุณพระคุณเจ้า ดีที่เรากลับมาถึงบ้านได้ก่อนอาหารที่จะหมด เย่ เดี๋ยว อ่ะ ถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวขอเอา เหล็กแร่อะไรไปใส่ตรงนู้นก่อน เออ เหล็กมาใส่อีก เอ่อ อะไรที่มันจะเป็นเก็บก้อน เก็บก้อน เก็บก้อน อ่า เก็บ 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 อ้าว ของเต็ม ไม่เป็นไร เอา วางทำไม อ่า เราไม่มี อ่า นี่ไง Flint and Steel ไป จัดเลยจ้า เราจะทำประตูนรกแบบ โง่ๆ แต่แบบก็ดูแบบดูดีอะนะ โง่ๆแต่ก็ดูดี งงปะ หนึ่งสองสาม เอาเท่าไหร่นะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เอ้ย เอ่อ ตรงนี้หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ ตรงนี้ต้องเป็นดิน หนึ่ง เอ่อ เราว่าเราไถตรงนี้ทิ้งไปเลยดีกว่า เพราะต้องทำบล็อกสูงๆนะฮะ โอเค อีกบล็อกหนึ่ง ประมาณนี้ละมั้ง ถ้าจำไม่ผิดเนาะ ใช่เหรอ <laughs> งานหยาบแล้วกูเอ้ย กูได้ขุดขึ้นไปข้างบนอีกแล้ว โอ้โห อะไรครับเนี่ย ขุดขึ้นไปข้างบนอีกนะครับ โอเค ชึบชึบชึบ ป้าบ ป้าบ แล้วก็ข้างบนอีกสองบล็อก มั่นใจว่าใช่ นั่นไง ถูกต้อง มา เราจะเข้าไปดูกันเลยว่าข้างในจะเป็นยังไง เราจะไปโผล่ตรงไหน เดี๋ยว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  ก่อนจะไป ไปแล้วกลัวเราแบบตกอะไรตายเงี้ย เห็นในฝรั่งนะ เออเอาไม้มาครับ กล่อง ดีกว่า โอเค โอเคนะครับ เดี๋ยว วางกล่องก่อน อ้าว อ๋อ มีแต่งานแก้ไว้วันเนี้ย โอเค ครับ อ่า เราเก็บของก่อน มา ลุย ลุยเนเธอร์ วิ่ง วิ่ง ฟึบ ไปโผล่ตรงไหนเอ่ย ไปโผล่ตรงไหน เอิบมืบกระตุก กระตุก โอเค เรายังอยู่ในที่ที่ปลอดภัย อยู่ มั้ง ออกก็ไม่ได้ ออกก็ไม่ได้ อ้าว แล้วเราจะไป ออก ออกก็ไม่ได้ทุกคน โอเค เดี๋ยวลองนอกค่อยมาเคลียร์ตรงนี้ให้มันเป็นที่ปลอดภัยของเราดีกว่า โอเค กลับโลกของเรา โอเคนะครับ ก็ part นี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยเด้อ โอเคนะครับ เดี๋ยว part ต่อไปเราจะไปลุย Nether กันแบบจริงจังนะฮะ แต่ขอแต่ก็ต้อง enchant ของก่อนนะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย